โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงตัวของ Nekopara นะครับว่าเราจำเป็นต้องสุ่มหรือเปล่า มันเป็นภาระต่อเราหรือเปล่า <laughs> ภาระของจริงครับนะครับ ในการที่เราจะสุ่มตัวของน้องเอามาใช้งานเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคือ ผมอะถ้าสุ่มจริงๆนะ อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็น่าจะได้1ตัว1ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องช็อกโกล่าหรือว่าน้องวานิลาเนาะ เพราะว่าผมก็มีอยู่ประมาณ 20,000 นะครับ ก็น่าจะได้แหละอย่างละตัวถ้าไม่แบบว่าไม่หลุดเรตนะ แต่ว่าถ้าจะเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยผมมองว่ายากนะครับ ถ้าเราจะเอามาใช้งานเนาะ แล้วถามว่าในอนาคตเนี่ย ตู้กาชาเกมเนี้ยมันก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวก็จะมี ตัวใหม่เข้ามาแทรกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าถ้าเราอยากเก็บสะสมอะได้ไหมนะครับ ก็คือได้นะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นสายที่เราเติมเยอะนะครับ เราก็ จะไม่มีสุ่มตู้ต่อไป หรือว่าเราอาจจะไม่ได้ตัวของน้องเลยก็ได้ ขนาดผมก็ได้มาอยู่นะสำหรับในส่วนของตัวเพชรชมพูเนาะแล้วก็พวกเนี้ยผมก็ใช้ซื้อในส่วนของลูกแก้วแดงมาด้วยนะ ก็ยังมีแค่ 20,000 เลยนะ ส่วนสายฟรีเนี่ยยากครับผมสายฟรีน่าจะมีน้อยกว่าผมอีกอะนะ ก็ถ้าข้ามได้ก็คือข้ามนะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่า อยากจะได้จริงๆ เพราะว่าน้องน่ารักเนี่ย ก็สุ่มก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสุ่มหรือเปล่านะ ผมก็อยากเก็บสะสมตัวคอลแลบเหมือนกัน แต่ว่า ถ้ามองในมุมของการที่เราเล่นน่ะ Scarlet เลยสิ <laughs> ผมกลัวว่า Scarlet เนี่ยผมจะไม่มีเล่น แล้วมันก็ต้องทำดาวด้วย ถามว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยเราได้มาเนี่ย เราได้ใช้ไหมนะ ต้องบอกเลยว่า อาจจะได้ใช้ในบางกรณีเนาะ นะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่ทำดาวเนี่ย แน่นอนครับ การเล่นมันก็อาจจะ drop ลงนะครับ ถ้าแบบไม่มีดาวเนี่ย น้องฝนก็ยังเก่งกว่าอีกนะนะครับ เพราะว่าผมก็มีน้องฝนแล้วอะ แต่ถามว่าน้องน่ารักไหม น้องน่ารักนะ เป็นยังไง น้องก็น่ารักอะ แล้วคือมันมีเอฟเฟกต์ที่เราจะต้องเล่นควบคู่กันด้วยนะครับสำหรับตัวของซีรีส์ Nekopara เนาะ อย่างในส่วนของน้องตัวละครนะครับช็อกโกล่านะ มันจะมีเอฟเฟกต์ที่เนี่ยนะครับ ถ้าเราเล่นคู่กับตัวละคร Nekopara เนี่ย ไม่นับรวมน้องนะครับ จะได้รับ ultimate นะครับ X แต้มนะ ถือว่าดีไหม มันก็ดีแหละนะครับ การที่เรา ulti ไวเนี่ย มันก็จะช่วยเราในเรื่องของการเล่นกิจกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถ ulti ได้2รอบ 3รอบภายใน6 turn ประมาณเนี้ยเนาะ มันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ย ไม่เห็นสำคัญเลยไอ้ตัวที่มันแบบเพิ่ม ultimate พวกเนี้ยเราจะเน้นแค่ PVP หรือเปล่าในการที่เราจะต้อง ulti ให้ไวนะครับ การที่เรา ulti ไวเนี่ยมันก็ส่งผลต่อการที่เราเล่นในส่วนของกิจกรรมที่มันมี turn จำกัดนะครับอันนี้ก็คือมันก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ผมมองว่ามันดีนะครับ ถ้ามันไม่ดีเนี่ยถ้าผมมองว่ามันไม่ดีเนี่ยผมไม่สุ่มฝนจน1ดาวหรอกเพราะว่า ฝน1ดาวเนี่ยมันที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของตัวเกรด ulti อีก2แต้มนะครับตอนเริ่มต่อสู้เนาะมันก็คือดีอะ แล้วหลังๆเนี่ยมันจะมีตัวที่แบบว่าเป็นตัวมืดเนาะที่เราจะเล่นกับเกรด ulti อะมันจะ ulti ไวมากตัวนั้นน่ะซึ่งมันก็ต้องใช้ในส่วนของตัวลูกแก้วแดงค่อนข้างเยอะในการสุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเอาน้องมาเนี่ยแล้วน้องเล่นได้ไหมน้องก็พอที่จะเล่นได้นะครับแต่ว่า อาจจะเล่นกิจกรรมที่มันแบบว่าตึงๆไม่ค่อยไหวอย่างไอ้กิจกรรมไอ้เรื่องผีๆอะไอ้นั่นน่ะก็น่าจะลงไม่ไหวอยู่แล้วนะครับขนาดมีน้องฝนก็ยังยากเลยนะครับก็ต้องใช้แบบ ตัวที่มันแบบ อย่างอาซึระนะครับอย่างตัวของพวกโดโรธีพวกนี้ถ้าดาวเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวพวกนั้นมาแบกได้หรือว่าตัวของน้องทาร่านะ ส่วนซีรีส์เนี้ยเราต้องมีคู่กันด้วยเราก็ต้องทำดาวด้วยถึงมันจะเก่งเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวน้อง ช็อกโกล่าหรือว่าวานิลาเนาะส่วนโกโก้เนี่ยเขาแจกอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงน้องน้องถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากนะสำหรับในส่วนของโกโก้เนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของตัววานิลานะครับ ตัววานิลาเนี่ยเป็นตัว support เนาะเป็นตัว buff นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดีไหมผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า ในส่วนของเอฟเฟกต์เฉพาะเนี่ยถ้าเราเล่นคู่กับตัวของ Nekopara นะครับ ฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟู X% นะครับ อันนี้คือแบบ เอาน้องฝนไปหยอดลงทีมเนี้ยได้นะน้องฝนก็จะยิ่งโกงขึ้นอีกอ่ะ ก็อาจจะไม่ต้องใช้มิกะเนาะเราอาจจะเล่นเป็น Nekopara ทั้ง3ตัวนะครับมีช็อกโกล่าวานิลาแล้วก็ตัวของโกโก้นะครับรวมถึงในส่วนของน้องฝนเนาะเอามาเล่นนะครับน้องฝนก็จะตีแรงด้วยนะเพราะว่าฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าแค่ตัวของ Nekopara เนาะ บอกว่าฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟู X% ซึ่ง ถามว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือ ไม่ใช่แค่น้องฝนฮิวแรงขึ้นนะครับตัวอื่นเนี่ยที่มันได้รับ ในส่วนของตัวที่เราฮิวไปนะครับอย่างเช่นตัวของ ช็อกโกล่าใช่ไหมช็อกโกล่าก็ได้ฮิวแรงขึ้นเห็นป่ะแล้วก็โกโก้ก็ได้ฮิวแรงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของวานิลาก็ได้ฮิวแรงขึ้นน้องฝนก็ได้ฮิวแรงขึ้นมันก็ทำให้น้องฝนเนี่ยยิง ulti แบบโอ้โห เป็นตัวที่แบบ น่าเก็บนะ <laughs> เอาตรงๆก็น่าเก็บนะครับ หรือว่าจะสุ่มดี หรือว่าเราจะแบบมาสายน้องฝนแหละ ผมกลัวดิว่ามันจะมีสกาเลตเข้ามาไวอ่ะบอกพี่โอ๊ตได้ไหม ว่าอย่าเพิ่งเอาสกาเลตเข้ามา <laughs> เอาไว้ไกลๆหน่อยก็ได้สกาเลตอ่ะ เพราะว่าถามว่ามันเล่นคู่กับฝนได้ไหมมันก็เล่นคู่กับฝนได้ดี นะแล้วมันก็ถามว่ามันมีตัว damage ที่แบก damage ของซีรีส์นี้ไหมก็คือตัวของน้องโชโกล่าเนี่ยที่มันเป็นตัวแบก damage เป็นเป้าเดี่ยวเนาะ ก็ตัดสินใจยากนะ แล้วทีนี้มาดูในส่วนของตัวโกโก้บ้างดีกว่านะครับ น้องโกโก้เนี่ยก็เป็นการโจมตีเป้าเดียวเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาแทนอาซึระนะครับ แทนอาซึระยังไงก็คือเราจะเอามาแปะในส่วนของตัว debuff นะครับ แปะเปราะบางได้นะ ซึ่งมันดีมาก มันดีมากตัวนี้นะครับ เขาก็ใช้กันอยู่นะ เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันที่ผมเล่นอยู่ก็ใช้กันในการตีบอสพี่โอ๊ตเนี่ยแหละ เอามาแทนอาซึระในการตี ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเขาไม่ใช้อาซึระ เขาใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ มาดู passive แล้วกันเนาะ passive นะครับ จะลดอัตรา ต้านทานคริของศัตรูตาม X เปอร์เซ็นต์ของอัตรา critical ของตัวเอง โอ้โฮ ใช้เซตเดียวกับอาซึระแหละนะครับ เพราะว่าเน้นเป็น crit rate แล้วกันเนาะ มันก็จะลดอัตราต้านทานคริ แล้วก็จะตีติดคริได้ง่ายขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราแทบไม่ต้องทำคริเลยเว้ย <laughs> ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ ผมอะทำ crit dam อะ แต่ว่าผม crit rate ยังน้อยอยู่ ผมต้องไปนั่งรีของมาอีก มันดีมากนะตัวเนี้ย ก็ถือว่าเก่งทั้งหมดเลยทั้ง 3 ตัว เอาไงดีพรุ่งนี้ <laughs> อยากสุ่มอะ ไอ้ตัวเนี้ยยิ่งอยากสุ่มเลยวานิลาเนี่ยนะครับ ผมอ่าน passive อย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะโอเคนะ เนี่ย ฝ่ายทั้งหมดได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอะ คือดีเลย แล้วก็เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ passive เนี่ย อันนี้คืออาหลักนะ เฉพาะเมื่อรอดชีวิตนะครับ โหมดทั้งหมดเนี่ย ตัวละครสีน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยได้รับอัตรา critical เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ดีนะ อันเนี้ย buff อันเนี้ยมัน อันเนี้ยที่ผมเป็นข้อเสียของตัวนี้เลยนะ ก็คือมันจะได้รับ buff แบบสุ่มนั่นเองนะ ถ้าเรามีในส่วนของ buff damage critical แล้วเนี่ย มันก็จะเอาแบบเจาะเกราะมาให้เรา เอาเพิ่ม def มาให้เรา อัตราอดทนเพิ่มให้เรา Max HP เพิ่มให้เรา ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสำหรับผมเท่าไรนะครับ แต่ว่าก็โอเคนะครับ วานิลาก็ถือว่าน่าสุ่ม <laughs> น่าสุ่มดี น้องน่ารักด้วยประเด็น เอาไงดีทุกคน ที่แรกผมกะว่าจะมาบอกว่าให้เพื่อนๆไม่สุ่มนะ แต่ว่าเหมือนกับโดนป้ายยาเลย เวลาอ่าน skill ภาษาไทยแล้วอะ โอ๊ย ช่วงนี้ก็เป็นหวัดด้วย ผมว่า ตัดสินใจยังไงดีอะ เอาเป็นว่าถ้าใครอวยก็สุ่มได้นะครับ ก็จัดได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูแล้วกันเนาะสำหรับ Arena นะ ส่วนตัว Arena อะมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะ เพราะว่าของผมอะก็อยู่ที่เดิมไง ไม่ได้ทำของเพิ่มเติม แต่ว่าเขาก็ไปกันไกลแล้วอะ เขาก็ทำของกันทุกวัน หรือว่าบางทีเราอาจจะเจอแบบคนใหม่ๆไงที่เราไม่เคยเจอ ก็แพ้เหมือนกัน <laughs> ก็แพ้เหมือนกันก็ต้องยอมรับ นี่ใส่อะไร เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบเก่งเวอร์วังขนาดนั้นหรอก ก็พอเล่นได้ โอเคไป พลังผมลดฮวบเลยนะ บางทีมันก็อยู่ที่เราใส่ของด้วยแหละ ก็ไม่รู้ว่าขี้เกียจใส่แล้ว เพราะว่าพลังสูงสุดอะผม 550,000 แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบไง <laughs> อ่ะ ลองเล่นดูแล้วกันเนาะ ซึ่งถ้าได้น้องมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า อาจจะเล่นไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ สำหรับตัวของ Nekopara เนาะ เพราะว่า อย่างผมเนี่ยก็ทำดาวไม่เยอะแน่นอนแหละ มันก็ได้แค่ตัวเดียวเนาะ อาจจะไม่ได้เก่งแบบเวอร์อะ แต่ก็อยากได้นะ อยากได้น้องวานิลาเอามาใช้งานอยู่เหมือนกัน ไม่แน่ผมอาจจะสุ่มวานิลาสักตัวหนึ่งอะ แต่ว่ามันต้องมี Nekopara ด้วยเนาะ ก็ต้องมีตัวอื่นด้วย ต้องดูก่อน อยากได้วานิลา แช่แข็งค่ะ แช่น้องเป็ดเหรอ อ๋อ ลืมไปว่าผม ไอ้นี่นี่หว่า ติดยั่วยุเนาะ ผมอยาก stream แล้ววันนี้แต่ว่าไม่ไหวว่ะทุกคน <laughs> เป็นหวัด อยากแก้คะแนนกิจกรรมอยู่ เสี่ยง เนี่ยถ้าเราได้วานิลามาเนี่ย น้องฝนเนี่ย มันจะฮิวแรงขึ้นแบบมากๆเลยนะ แล้วก็เล่นเป็น Nekopara แต่ว่าเราอาจจะเน้นไปที่น้องฝนเลยอะ เพราะว่ามันทำให้น้องฝนเก่งขึ้นน่ะแหละ เอาตรงๆ มันบอกว่าหากมีตัวละครเนาะ เนี่ย เดี๋ยวอ่านดูก่อน เนี่ย มันบอกว่า หากมีตัวละครอื่นนะครับ ที่เป็นซีรีส์ Nekopara เนี่ย ไม่นับตัวของน้องวานิลาเนี่ย มันก็แค่เรามีตัวของน้องโกโก้ก็น่าจะได้แล้วเนาะ น่าจะได้นะ อาจจะเอาเก็บวานิลาสักตัวหนึ่ง แต่ว่าต้องอ่านดูก่อนนะว่ามันทำดาวเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วมันต้องทำดาวอะไรยังไงด้วย เดี๋ยวขออ่านในเรื่องของการทำดาวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอน้องมาพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวผมค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง อาจจะต้องเล่นเป็นทีมฟ้าใช่ไหม ก็อาจจะใส่เป็นในส่วนของตัวน้องฝนน่ะ น้องฝนสายอดทนใช่ไหม แล้วก็ใส่เป็นพิกะ แล้วก็ใส่เป็นน้องโกโก้ แล้วก็เป็นตัววานิลา แต่พอมีวานิลาแล้วก็ต้องมีโชโกล่าด้วยเนาะ ขาดอะ มันต้องเข้า มันคู่กันอะน้องอะ <laughs> น้องคู่กันอะ เราจะไปแยกน้องออกมาก็ไม่ได้ ตามเนื้อเรื่องไง สงสารน้องไง <laughs> เราต้องยอมทิ้งสกาเลตหรือเปล่า เราจะมาเน้นฝนเลยหรือเปล่า เอาไหม ลองดูไหม อ่ะแล้วก็ พูดคุยกันแล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันเนาะผมไม่ได้จะมาป้ายยานะว่า มันดียังไง แต่ว่าถ้าเราจะเล่นกับฝนเนี่ย ผมมองว่าคุ้มนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอตัวมาอีกทีนึง เดี๋ยวผมลองสุ่มให้แล้วกัน เดี๋ยวผมลองสุ่มมาใช้งานดู เพราะว่าผมก็เน้นหนักไปที่ฝนแล้วอะ เพราะว่าเจ็บไปเยอะ เจ็บกับฝนไปเยอะ <laughs> อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้สุดไปเลยเนาะฝน ไหนๆก็มาถึงจุดๆนี้แล้ว เราก็สู้กันต่อไปสำหรับน้องฝน เปลี่ยง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครจะสุ่มหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมว่า เฮ้ย ผมควรสุ่มหรือเปล่า ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเนาะ ส่วนตัวมีอยู่แค่ 20,000 <laughs> ได้จากกิจกรรมนะครับ กิจกรรมก็น่าจะได้ไม่เยอะหรอก น่าจะได้ประมาณ 1,000 กว่าๆ 2,000 ไม่เกิน ตีไปสัก 3,000 แล้วกันเนาะ ก็ 20,000 กว่า ก็ขอให้ออกแล้วกัน <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ขอให้ออกไวนะครับ ขอให้ทุกคนออกไว พรุ่งนี้เรามาเจอกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะไลฟ์แต่เช้าเลยแหละเนาะ น่าจะเปิดในส่วนของตัวน้องวานิลาก่อนนะครับ พอได้วานิลามาแล้วเนี่ย เราค่อยมาเปิดตัวของช็อกโกล่ากันต่อนะครับเนาะ โอเค ถ้าเหลือเนี่ยก็ได้เก็บไว้นะ <laughs> เอาแค่ตัวเดียวนะครับ เอาตัวเดียวก่อน โอเคเนาะ ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกัน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ